สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดู เหรียญพัดยศใหญ่หลวงปู่โต๊ะปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ องค์นี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ การพิจารณาเหรียญแท้ก็ต้องดูเบสิกของเหรียญนะครับ มีความตึง มีความคม ของเหรียญนะครับ ผมจะมาบอกตำหนิต่างๆบนเหรียญนี้นะครับ ตำหนิของบล็อก บริเวณปาก ก็จะมีรอยแตกนะครับ ซึ่งเกิดจากบล็อกนะครับ และบริเวณพื้นเหรียญก็จะมี เส้นคมๆวิ่งอยู่นะครับ เราต้องตะแคงเหรียญดูนะครับ จะมีเส้นสายฝนคมๆ บริเวณ ที่ผมส่องนะครับ และบริเวณจีวรก็จะมี รอยบั้งใหญ่ๆนะครับ คมๆ ชัดๆนะครับ ของเก๊ก็ ถอดติดนะครับ แต่ว่า จะไม่คมแบบนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่พิจารณานะครับ บริเวณใต้ฐานตรงนี้ครับ จะมี รอยนูน เป็นรอยนูนสอง สองเส้นนะครับ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ จะมีการ ต่อโค้ด ต่อเต่า ลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นต่อเต่าหางยาว และการต่อก็จะมีการสะดุ้งไปที่ด้านหลังนะครับ เป็นรอยนูนมา ด้านหลังนะครับ ถ้าเราตะแคงเหรียญดูนะครับ จะเป็นมีเส้นสายฝนทั่วเหรียญเลยนะครับ จุดที่ใช้จ่ายตังค์ได้ก็จะมี อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นตัวตัด บริเวณตรงนี้นะครับ ตัวตัดต้องมีลักษณะอย่างนี้นะครับ จะเหมือนกันทุกเหรียญ หลักการพิจารณาเบื้องต้นก็มีเท่านี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่อยากเช่าหรืออยากปล่อยพระก็สามารถแอดเข้ามาสอบถาม ได้ที่ไลน์ที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ